สักตัวลายแล้วเป็นไงอะใจไม่ได้ดำนะเว้ย คนไม่สักอะทำตัวชั่วเยอะแยะไป สักที่ตัวเป็นหักหัวใครนะ
ผู้หญิงกับรอยสัก ศิลปะบนเรือนร่างที่ไม่ใช่ตำหนิ หรือแค่อคติของใครบางคน รอยสักคือเรื่องของความเชื่อ รสนิยม ความศรัทธา และสิทธิบนเรือนร่าง และนี่คือนิยามของภา ยากูซ่าหน้าหวาน
จริงๆเลยไม่ได้ชอบเพราะว่าพ่อสักไปจับแขนเขาแล้วแบบไม่ชอบไม่คิดว่าตัวเองจะสัก ตอนที่คิดจะสักพี่ชายตอนนั้นคือขายของแล้วพี่ชายเขาชวนบอกว่าไปสักหลวงปู่คุ้ย สักแล้วจะได้ค้าขายดีอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจอยู่สองวันอ่ะไปก็ไปพอไปสักแล้วได้ห้าแถวแล้วสักแล้ว
ยันห้าแถวคือรอยสักแรกของเธอ ความไม่ชอบกลายเป็นความชอบและหลงไหลในรอยสัก ตอนนี้ผิวอันขาวผ่องของเธอเต็มไปด้วยยันและอักขระทั่วเรือนร่าง
ก็คือพอเห็นอีกทีก็คือเราเต็มแล้ว มีนะคำถามทำไมถึงสักพี่ก็จะมองหน้าเขาชอบตอบอย่างเงี้ยสั้นๆพี่ชอบตัวเรา เราทำของเราเงินก็เงินเรา
ชอบคือคำตอบสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะนี่คือร่างกายของเธอ การที่เธอมีรอยสักก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ลวดลายบนเรือนร่างกลับสร้างให้เธอมีตัวตน และเป็นที่มาของฉายา ภา ยากูซ่าหน้าหวาน
เดิมเลยอ่ะพี่ใช้ Facebook ว่าคาสโนวีหน้าหวานแล้วมันเป็นฉายาที่คนก็มองว่าเราเป็นเสือคาสโนวีอะไรเงี้ยแล้วพอเราสักเต็มตัวคนก็บอกเฮ้ยยากูซ่ามาแล้วทุกคนจะทักอย่างนี้หมดยากูซ่าเมืองไทยนี่ว่าพี่เลยชื่อนี้ดีนะถ้างั้นก็เอาอันเดิมแล้วกันเพิ่มยากูซ่าเข้าไปก็เลยกลายเป็นภา ยากูซ่าหน้าหวาน
อักขระบนเรือนร่าง ทั้งพ่อแก่ ยันห้าแถว ยันเก้ายอด รวมถึงเสือเพ่น และลวดลายโบราณอีกหลายแห่ง ดูแล้วแทบไม่ต่างกับจอมขมังเวท ความท้าทายลองดีเกิดขึ้นกับเธอ ว่าของที่เธอมีขลังจริง หรือแค่คุย
ถามว่าเคยโดนของโดนลองของไหมมีโดนลองของไหมปากไม่ดี <laughs> พี่ก็ถามพี่ก็เอาถามแล้วแทงกันไหมแทงเข้าไหมฟันเข้าไหมอย่างเงี้ยพี่ก็ถามว่าลองไหมล่ะมีดคนละอันฟันก็คนละทีมาให้ก่อนด้วยเอาให้ตายนะเออต้องเอาให้ตายนะถ้าไม่ตายนี่ไม่ปล่อยนะ ก็คนมันปากหรอดีเฉยมันก็ไม่กล้าหรอกเออมันลองเราไงพูดไปแล้วมันก็ไป
รอยสักที่มาพร้อมกับการดูหมิ่น เหยียดหยาม ในวันที่สังคมไทยยังตีตรา ว่าผู้หญิงสักยันต์เป็นคนไม่ดี
ตัวของพี่พี่อยากสักพี่ก็สักก็มันเป็นสิทธิ์ของพี่ถ้ามาพูดต่อหน้าพี่นะคนสักเป็นคนไม่ดีพี่จะถามก่อนเลยว่าแล้วคุณเป็นคนดีหรือยังคุณเอาอะไรมาตัดสินว่าคนสักไม่ดีคือรอยสักมันไม่ได้การันตีว่าดีหรือไม่ดีนะ คนไม่สักอะทำตัวชั่วเยอะแยะไปเขาสักยันต์อะเพราะใจรักใจศรัทธาความชอบซึ่งมันเป็นส่วนตัวอยู่แล้วจะมามองว่าเขาไม่ดีเอาอะไรมาวัดสักตัวลายแล้วเป็นไงอะใจไม่ได้ดำนะเว้ยเออไม่ได้หนักหัวใครด้วย <laughs> สักที่ตัวไปหนักหัวใครนะ
รอยสักเป็นแค่ศิลปะแขนงหนึ่งที่ใช้ร่างกายแทนผืนผ้าใบในการวาดลวดลายเส้น หลายคนมักมองว่ารอยสักเป็นสิ่งที่ไม่ดี และนี่คือความในใจของภา ยากูซ่าหน้าหวาน
เขาสักยันต์อ่ะเพราะใจรักใจศรัทธาความชอบซึ่งมันเป็นส่วนตัวอยู่แล้วจะมามองว่าเขาไม่ดีเอาอะไรมาวัดเอาอะไรมาวัดก่อนเห็นหรือยัง ใช่ป่ะคนที่สักยันต์อ่ะเขาได้ดีเยอะแยะไป เพียงแต่ว่า สังคมอ่ะสังคมคนไทยอ่ะไม่เปิดให้เท่าไหร่จริงๆนะแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่เปิดเท่าไหร่ เอ่อก็เลยนี่แหละเป็นเป็นเป็นปัญหาที่บางคนอยากจะสักไม่กล้าสักแต่บางทีอ่ะเราก็ต้องให้สติเขาบ้าง ว่าเฮ้ยมึงจะไปมองรวมภาพรวมไม่ได้คือเดินหน้าใช้ชีวิตเราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ